วันนี้นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาท่านทั้งหกราศีประจำวันที่หนึ่งถึงสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านที่เกิดในราศีมิถุนราศีตุลราศีกุมราศีกรกฎราศีพิจิกและราศีมีนอย่างละเอียดชัดเจนครบถ้วนแม่นยำรู้ชัดในคลิปนี้คลิปเดียวครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดแชร์กด subscribe ให้ผมตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับอยากจะให้หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มดูดวงให้คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยพร้อมปัญหาของท่านครับผมจะมาตอบให้ท่านอย่างชัดเจนและผมเองนั้นขอกราบทุกท่านฝากกำไรกิจคอนเฟิร์มนะครับจะมอบความโชคดีความเป็นมงคลซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาที่เกิดในราศีมิถุนราศีตุลราศีกุมนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้สถานการณ์โดยรวมของคุณเนี่ยเป็นช่วงฟ้าเปิดนะครับคุณจะรู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรอะไรที่มันเคยเครียดเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าคุณเองนั้นมีความเครียดมีความวิตกกังวลค่อนข้างมากเงินทองที่มันมีเนี่ยมันก็ออกมากกว่าเข้าที่ผ่านมาคุณน้อยอกน้อยใจคนรอบข้างคุณเหนื่อยคุณเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นปัญหาซ้ำๆซากๆเหนื่อยใจทุกข์ใจไปบอกใครไม่ได้แต่ต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ดวงชะตามันจะเริ่มดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องให้คุณปวดหัวไม่หยุดหย่อนคุณมักจะกังวลหลายเรื่องรวมกันทำให้คุณเครียดไปเองในภาพรวมๆเนี่ยชีวิตของคุณโดยเฉพาะเรื่องการงานยังไปได้เรื่อยนะฮะแต่สิ่งที่หนักที่สุดคือช่วงนี้มันจะมีงานโน้นงานนี้มันจะมีเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือแม้แต่คนร่วมงานเองศัตรูคู่แข่งประดังประเดเข้ามาหาคุณเยอะมากๆทำให้คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งตลอดมีภาระล้นมือและคุณก็หาคนช่วยแทบไม่ได้เลยที่ผ่านมาคุณช่วยคนอื่นมาตลอดเวลาใครเดือดเนื้อร้อนใจมาทุกมาคุณที่ปรึกษาเขาตลอดแต่ตัวคุณเองนั้นเวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยมันกลับหาใครสักคนที่เข้าใจหาใครสักคนที่ช่วยไม่ได้เลยนะครับในระยะตลอดช่วงนี้นะฮะคุณยังต้องเจอภาระงานที่เยอะไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะใครทำธุรกิจช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกทรงๆเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่มันจะผ่านพ้นไปปัญหาหนี้สินคุณคุณจะใช้ได้หมดนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาของคุณนั้นมันไม่ค่อยจะลงตัวอาจทำให้บริหารธุรกิจน้อยลงแต่ต้องบอกว่าพ้นช่วงนี้ไปดวงชะตาของคุณก็จะดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องการเงินนะครับต้องบอกว่าคุณยังคิดหน้าคิดหลังเรื่องเงินอยู่คือมีเงินเข้ามาหาเงินได้แต่คุณเป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับมันจะออกมากกว่าเข้าทำให้คุณไม่ค่อยมั่นใจในรายจ่ายคิดอยู่ตลอดเลยลังเลอยู่ตลอดว่าเอ๊ะเดือนนี้จะพอไหมจะขัดสนไหมรายจ่ายคุณจัดการได้แน่นอนนะครับภาระค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่คือเรื่องบ้านและเรื่องรถที่สำคัญคุณเป็นคนแปลกต่อให้มีเงินเท่าไหร่เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่พอ ยังขาดอยู่คุณยังรู้สึกว่าตัวเองต้องการเงินอยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้ต้องหมั่นทำสมาธิแล้วมันจะดีขึ้นนะครับสุขภาพครับระวังอาการเวียนหัวเรื่องเลือดลมแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่เนี่ยจะมีอาการหึงหวงและระแวงกันแต่อย่าไปคิดมากเพราะยิ่งทำให้ทะเลาะกันนะครับช่วงนี้คุณต้องพยายามควบคุมอารมณ์และอย่าหาเรื่องใส่ตัวจะดีมากคนโสดถ้าคุณไม่อยากเจอคู่มันจะเจอแต่ถ้าคุณอยากได้มากๆจะไม่มาครับดวงคุณจะมีเกณฑ์เจอคนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าแต่ต้องระวังคนเก่าจะทำร้ายจิตใจซ้ำหรือว่าคนที่เราคิดว่าเป็นคนดีอาจจะแสดงหางงอกออกมาว่าเป็นคนร้ายลึกโกหกเก่งก็ได้นะครับช่วงนี้การทำบุญของคุณนั้นผมแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวพันกับเรื่องลมไม่ว่าจะเป็นพัดลมไม่ว่าจะเป็นพัดหรือยารมยาหอมจะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นดีขึ้นอย่างชัดเจนเลขมงคลเลขสามตัวนะฮะแปดหนึ่งสามแล้วก็เจ็ดสองห้าครับสลับกันให้ดีนะครับเลขสองตัวครับสี่หกเก้าศูนย์ลองสับกันไม่ว่าจะเป็น สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ หกสี่ หกเก้า หกศูนย์ เก้าหก เก้าสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ เหล่านี้นำโชคให้คุณอย่างชัดเจนครับสำหรับดวงชะตาที่เกิดราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนในเรื่องของการงานในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นคุณจะได้พบช่องทางที่เป็นประโยชน์แก่ตัวคุณหรือการงานที่คุณต้องรับผิดชอบได้มากขึ้นนะครับจะตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆอย่างผู้ที่มีความสำนึกที่ดีครับผู้ใหญ่ในวงการที่ท่านเข้าไปหาหรือเกี่ยวข้องจะเริ่มเข้าใจและช่วยท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับคุณจะรู้สึกมั่นคงในอาชีพการงานที่คุณทำอยู่อย่างมากเลยนะครับในเรื่องของการเงินครับคุณเองจะใช้จ่ายเกินตัวชักหน้าไม่ถึงหลังโดยจะมีรายจ่ายที่เกิดจากความรักความเมตตาความสงสารเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยนะฮะการใช้เงินใช้ทองหรือเครื่องประดับที่มีราคาแพงจะทำให้คุณมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นช่วงนี้คุณอยากได้ของแบรนด์เนมคุณอยากได้ของที่เอาไว้อวดคนอื่นซึ่งเหล่านี้ถามใจตัวคุณเองว่าคุณต้องการจริงๆหรือคุณต้องการแค่จะไปแสดงให้คนที่เขาไม่ชอบคุณแค่อยากจะไปเอาชนะใครบางคนแต่ถ้าคุณตอบได้ว่าคุณอยากได้จริงๆคุณซื้อเลยนะครับแต่ถ้าจะเอาไปอวดใครบางคนแนะนำว่าไม่ควรนะครับฐานะทางการเงินของคุณอาจจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายโดยเฉพาะรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลูกน้องหากใครให้กู้ยืมเงินในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้เงินจำนวนก้อนนี้กลับมาอีกเลยคือเรียกได้ว่าหนี้ศูนย์ตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยในเรื่องของความรักครับถ้าคุณโสดอยู่ในช่วงนี้อย่าหมกมุ่นกับความรักมากเพราะมันจะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับความรักไม่เว้นแต่ละวันเลยนะฮะความรักจะทำให้คุณอึดอัดและก็ทุกข์ใจเพราะฉะนั้นอย่าเอาใจใส่กับเรื่องความรักมากจนเกินไปควรเอาเวลาไปใส่ใจกับเรื่องการงานจะดีกว่าเพราะว่าจังหวะนี้ดาวความรักของคุณนั้นมีแต่จะเสียเปรียบสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้จะเบื่อคู่รู้สึกคู่นั้นพูดอะไรก็ไม่ถูกหูรู้สึกมีปัญหาในชีวิตอยากเบื่ออยากเลิกอยากไปอยากหนีไปจากสภาวะนี้ให้มันพ้นพ้นแต่มันติดอยู่ที่ภาระติดอยู่ที่คนข้างหลังติดอยู่ที่งานติดอยู่ที่ลูกหลานคุณจึงไม่ตัดสินใจแยกทางนะครับคุณอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอย่างนั้นคุณจงให้อภัยในสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตอย่าไปยึดติดครับตอนนี้เขาอาจจะเริ่มกลับตัวได้แล้วและเขากลับตัวได้แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าอยากจะให้ดีในเรื่องของความรักนั้นผมแนะนำกำไรกิจคอนเฟิร์มของผมนะครับท่านลองซื้อมาใส่ท่านจะพบว่า มันจะเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาให้กับท่านได้นะครับสำหรับเรื่องของเพื่อนฝูงช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้พบคนที่มีความรู้หรือประสบการณ์ที่ดีหรือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทำให้วงจรชีวิตของคุณกว้างขึ้นนะฮะการสมาคมและการเดินทางไกลจะมีโอกาสทำได้บ่อยขึ้นหุ้นส่วนหรือคู่ค้าคู่สัญญาระยะนี้จะทำการตกลงกับคุณอย่างง่ายมากหรืออย่างน้อยคุณจะรับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่คุณมีปัญหาอะไรให้เข้าหาผู้ใหญ่เขาจะเป็นคนที่ช่วยเจรจาและแก้ปัญหาให้คุณได้ถึงแม้เขาจะบ่นบ่นหรือพูดจาข่มคุณหรือทำตัวให้คุณดูเป็นคนไม่มีค่าก็ตามแต่คุณได้มาด้วยความสำเร็จอย่าถือทิฐินะครับคุณเองเป็นคนที่ฆ่าได้อย่าไม่ได้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมก็ขอให้ลดตรงนี้ลงและชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะครับในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับของตกหล่นใส่ร่างกายของท่านนะฮะระวังจะไปโดนของร้อนเกิดอาการแสบต้องระมัดระวังนะครับที่สำคัญมันจะเกิดอันตรายในเรื่องการใช้เครื่องมือประเภทของมีคมและระวังอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มเอาไว้ด้วยนะครับช่วงนี้คุณจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจและจะมีอาการปวดกระดูกบ้างเล็กน้อยต้องระมัดระวังเรื่องไข้หวัดเจ็บคอปวดหัวไอบ่อยๆซึ่งจะทำให้คุณเสียการเสียงานได้ง่ายๆแนะนำว่าดูแลสุขภาพห่มผ้าดีอย่าอยู่ในที่ที่หนาวเกินไปอย่ากินอาหารเย็นมากจนเกินไปจะทำให้สุขภาพของท่านไม่ดีนะครับเลขมงคลสามตัวนะฮะเก้าห้าเจ็ดอีกชุดหนึ่งก็คือศูนย์หกสองครับสลับกันให้ดีฮะส่วนเลขสองตัวครับจะมีหนึ่งสี่สามแปดสลับกันให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งแปด สี่หนึ่งสี่สามสี่แปด สามสี่สามหนึ่งสามแปด แปดสามแปดสี่แปดหนึ่งเลขเหล่านี้นำช่วยคุณอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ